สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ siamthai up date อยู่กับผมคนส่งสารขจรศักดิ์ชาวเจริญรัตน์ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะมาสนทนากัน2หัวข้อแล้วก็แบ่งเป็น2ตอนนะครับเราจะคุยกันถึงเรื่องของชาติแต่ชาติที่ เกี่ยวกับนักธุรกิจเนี่ยปกติแล้วเราก็จะบอกว่าก็ถ้าไม่คอร์รัปชันก็ถือว่าช่วยชาติแล้วแต่ชาติเกี่ยวกับความมั่นคงของชาติได้อย่างไรอันนี้เราจะมาถกกันเพราะว่านักธุรกิจจะเป็นตัวแปรสำคัญมากที่เราจะถกกันในหัวข้อในวันนี้นะครับวันนี้เราจะสนทนากันในหัวข้อหนุนธุรกิจโปร่งใสเพื่อชาติไทยพัฒนาหัวข้อ ที่เราจะถกกันในหัวข้อนี้จะมีประธานฝ่ายกิจกรรมสมาคมนักธุรกิจรักษาความมั่นคงแห่งชาติคุณวีรพัส เทพาเป็นแขกรับเชิญครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมขอสอบถามหน่อยนะครับว่า สมาคมนักธุรกิจรักษาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยสมาคมนี้มีวัตถุประสงค์อย่างไรครับผม
วัตถุประสงค์ของสมาคมของเราก็ส่งเสริมในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นทรงเป็นพระประมุขนะครับ แล้วก็ส่งเสริมให้ความรู้แก่ประชาชน แก่เยาวชน ในด้านความมั่นคง ของชาตินะครับ แล้วก็ช่วยเหลือทหารตำรวจ ที่ปฏิบัติหน้าที่ ในแนวชายแดนนะครับ และช่วยเหลือครอบครัวทหารหาญ ที่อยู่เบื้องหลังของรั้วของชาติ ครับ
ดูเหมือนว่าชื่อสมาคมเนี่ยมันถี่มันซ้อนอะไรกันอยู่ ผมถือว่าผมเป็นคนนอกที่ไม่รู้จัก แล้วเวลา มองเข้าไปในชื่อก่อนเนาะปกติแล้วชื่อก็จะรู้ที่มาอะไรบางอย่างสมาคมนักธุรกิจรักษาความมั่นคงแห่งชาติโอเค นักธุรกิจ ความมั่นคงแห่งชาติ ตกลงทหารอยู่เบื้องหลังไหมครับสมาคมนี้
ในเบื้องต้นใช่ครับ เราอยู่ under ทหาร นะครับ แล้วก็ที่ตั้งของเราก็อยู่ในส่วน
ว่า หมายถึงยังไง ว่าหมายถึงว่าเป็นนักธุรกิจแต่ว่าเข้ามาจับมือกับทหาร เพื่อจุดประสงค์ อันนี้ผมขอเดาทางก่อนนะครับเดาทางก่อนเพราะว่านักธุรกิจก็เป็นคนในชาติเหมือนกันทหารก็เป็นรั้วของชาติเหมือนกันถ้าจับมือกันเนี่ยธุรกิจไม่คอร์รัปชันราบรื่นแสดงว่ารั้วของชาติเข้มแข็งอย่างนั้นถูกไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แบ่งงานกันยังไงครับผมสมาคมนี้
ในส่วนของเรากับทหารใช่ไหมครับ หรืออย่างไร
ใช่
คำถาม
ใช่ใช่เอาสมาคมเนี่ยเดินรันยังไงครับ
อ๋อ ทหารในส่วนของภาคทหารของภาคราชการเราไม่แตะเราไม่ทำอะไรอยู่แล้วเราในทำในส่วนของเรา
อ๋อ
เรารวบรวมนักธุรกิจพ่อค้าประชาชนมาทำความดีเพื่อแผ่นดิน
ครับ
ตอบแทนแผ่นดินด้วยการนำผู้ที่มีความแข็งแรงสมบูรณ์ และไปช่วยเหลือผู้ที่บอบบางที่ด้อยกว่าเรา ครับ
อ๋อ ปกติแล้วใครเป็นคนนำครับนักธุรกิจคิดนำหรือว่าทหารมีแนวของเขาให้เราเดิน ยังไงดีครับผม
เราเป็นคนคิดเราเป็นคนทำ ครับ
ครับ
โดยที่มีทหารอยู่เป็นแบ็ค
ครับ
ครับ ส่วนวิธีการต่างๆเราเป็นคน ทำเอง
ครับ
ครับที่จะไปช่วยเหลือที่จะไปเยียวยาที่จะไปให้ความให้กำลังใจมอบสิ่งของมอบอะไรต่างๆเราเป็นผู้ดำเนินการ
ครับที่ผ่านๆมานี่ เป็นเพราะว่า ประชาชนพลเรือน รู้จักทหารน้อยก็เลยไม่รู้ว่าเขาทำอะไร พอเกิดสมาคมนี้ขึ้นเนี่ยทำให้ มีความร่วมมือกันในขณะเดียวกันเนี่ย การแชร์การรู้จักกันและกันมากยิ่งขึ้นทำให้เข้าใจทหาร แล้วก็วิธีคิดวิธีการทำงานของทหารมากขึ้นอย่างนั้นหรือเปล่าครับผม
หมายถึงเราก็พยายามสื่อให้ประชาชนได้ทราบอีกมิติหนึ่งอีกมุมหนึ่งของทหารคือทหารภาพโดยทั่วไปคือความเข้มแข็งความแข็งแรงแล้วก็มีอาวุธ
อืม
ในส่วนนั้นก็ทุกคนก็ยังรับทราบอยู่แต่เราก็ทำในส่วนที่ซอฟต์ลงมาและอีกมิติหนึ่งคือความ ส่งเสริม จากทหารอีกส่วนหนึ่งและเราก็ไปนำกิจกรรมดีๆมอบให้กับทหารหาญผู้กล้าทั้งหลายและก็ประชาชนผู้ ได้รับความเดือดร้อน โดยที่มีฝ่ายทหารเองเขาก็เป็นแบ็คให้เราอยู่เบื้องหลัง
ครับสมมุติว่าผมเป็นประชาชนคนธรรมดาเนี่ย แล้วผมจะเข้าไปร่วมกับสมาคมนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับเปิดกว้างครับสำหรับผู้ที่ต้องการที่จะมาช่วยเหลือสังคมอีกมุมหนึ่ง ยินดีเลยครับ
ต้องถาม มีคุณสมบัติอย่างไรถึงจะเข้าสมาคมนี้ได้ครับ
มีคุณสมบัติอย่างน้อยเบื้องต้นคุณก็ต้องมีความแข็งแรงนิดนึงนะครับก่อนที่จะไปช่วยเหลือผู้อื่นคุณต้องแข็งแรงก่อน
อ่า อ่า
นะครับพอมีความแข็งแรงแล้วอยากจะ แบ่งปันอะไรบ้างก็สามารถเข้ามาได้เลย เราเปิดกว้างกับบุคคลกับนักธุรกิจทั่วไป ที่จะมา
หมายถึง ครับเชิญครับ
ร่วมกันทำความดีให้กับสังคมอีกมุมหนึ่งอีกมิติหนึ่ง
ครับ กิจกรรมของสมาคมมีความถี่อย่างไรบ้างเน้นไปในเรื่องใดเป็นพิเศษหรือไม่
แรกๆที่เริ่มก่อตั้งมาคือ สมาคมเราก่อตั้งมาปีนี้ก็30ปีพอดี เมื่อปี37นะครับ เริ่มแรกเลยมันก็ยังมีเรื่องของการความมั่นคงเรื่องอะไรอยู่ใช่ไหมครับเราก็จะเน้นเรื่องของทหารหาญ ตำรวจตระเวนชายแดนหรือผู้กล้าที่อยู่เป็นรั้วของชาติที่อยู่แนวหน้า เราอยู่เบื้องหลังเราก็ส่งมอบกำลังใจให้ แต่มายุคสมัยมันเปลี่ยนไปมันก็มีการ ทำให้กว้างขึ้น
ครับ
มอบให้กับประชาชนโดยทั่วไปด้วย ทหารหาญด้วย คือ concept ก็ยังคงอยู่ครับ ก็
อืม
เป็นทหารหาญเป็นผู้กล้าเป็นรั้วของชาติเป็นหลัก
ครับ
ครับ
คือถ้าเกิดถ้าเกิดพูดในแง่หาเรื่องมาในแง่หาเรื่องเนี่ยเราก็บอกเอ๊ะทหารยืมมือประชาชนนี่แหละช่วยทำนุบำรุง ขวัญและกำลังใจทหาร หรือจริงๆแล้วเนี่ยเอ้ยมันเป็นสำนึกของประชาชนนี่แหละที่ต้องรู้ว่าทหารเนี่ยเขากล้าตายเพื่อชาติเพราะฉะนั้นสำนึกก็คือสำนึกร่วมทั่วๆไปนี่แหละเราก็เลยต้องไปช่วยกันไม่ใช่ว่า ต้องไปรอฟังทหารเราก็สามารถที่จะรู้สำนึกได้เราก็ช่วยเขาได้เหมือนกันเป็นอย่างไรดีครับผม
จริงๆคำนี้ใช่เลยครับเป็นสำนึกร่วม เป็นสำนึกร่วมที่เราอยากจะทำเพื่อสังคม ถึงแม้มันจะเป็นองค์กรเล็กๆเป็นองค์กร หนึ่งของสังคมแต่เราก็พยายามสร้าง ให้เกิดพลังสร้างให้เกิดขวัญกำลังใจสร้างให้มันมี มิติทางสังคมแล้วก็ทำให้ภาพของทหารลดความ กล้าวคือไม่ใช่กล้าวร้าวนะครับคือความเข้มแข็งของทหารเขามีอยู่แล้วว่าคือความเข้มแข็งแข็งแรงทีนี้เราก็เติมเต็มในส่วนที่มันเป็นด้านอีกมิติหนึ่งของด้านนี้ก็คือ
อ่า ครับ
เยียวยาและก็
อืมอืม
ส่งเสริมพัฒนาไปควบคู่กัน ลิงก์กันไป
ครับครับ คุณผู้ชมครับถ้าย้อนอดีตนั้นภัยคอมมิวนิสต์คงเป็นที่ หวาดกลัวของคนทั่วๆไปหลายคนบอกว่าเป็นการสร้างภาพหรือ propaganda อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าสถานการณ์เปลี่ยนไปจนปัจจุบันเนี่ยก็มีการกลับใจแล้วก็เข้ามาร่วมพัฒนาชาติไทยร่วมกันเพราะฉะนั้นภาพต่างๆเนี่ยก็หายไปละทีนี้พอมาถึงปัจจุบันก็ไปด้วยกันหลายอย่างที่แขกรับเชิญของเราก็คือคุณวีรพัฒน์ได้บอกไว้ก็คือภาพของการทำงานร่วมระหว่างประชาชนกับทหารทำให้ภาพที่เห็นตอนนี้เนี่ยทหารก็ไม่ใช่ดุดันแล้วก็มีแต่ ซ้ายหันขวาหันอย่างเดียวแต่ณขณะนี้ถ้าคุณผู้ชมดูดีๆนะครับทหารเนี่ย ช่วย บ้านเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นซ่อมถนนหนทางบ้านเรือนต่างๆเมื่อเกิดภัยพิบัติเพราะฉะนั้น การที่เราเป็นนักธุรกิจก็ยิ่งดีหนึ่งก็คือแน่ๆเรา ทหารคาดหวังอยู่แล้วแหละว่าก็นักธุรกิจไงก็ต้องมีเงินในกระเป๋าเพราะฉะนั้นพร้อมจะช่วยเยียวยาเสมอไม่ใช่เฉพาะเยียวยาไม่ใช่เฉพาะบำรุงขวัญทหารนะผมกำลังมองไปถึงประชาชนทั่วๆไปที่เมื่อเวลาทหารเขาต้องช่วยเหลือกันน้ำท่วมแน่นอนประชาชน รับเคราะห์เต็มๆเพราะฉะนั้น คนที่ สมาชิกชมรมก็จะสมาชิกของสมาคมก็เข้าไปช่วยเหลือได้ที่ผ่านๆมานะครับคุณวีรพัฒน์งานไหนหนักๆแล้วก็ต่อเนื่องที่ทางสมาคมช่วยเหลือบ้างครับ
หนักๆจริงๆมันคือความภูมิใจและเป็นความต้องการที่จะไปช่วยเหลือเป็นความสุขที่จะมอบให้ ไม่มีงานไหนที่หนักเลย
ไม่มีงานไหนเลย
ใช่ มันมีแต่ความสุขมันมีแต่ความภาคภูมิใจที่ได้
ครับ
ไปช่วยเหลืออีกด้านหนึ่งอีกมุมหนึ่ง
ครับ
มันเป็นความภาคภูมิใจของประชาชน อย่างเราๆด้วยซ้ำไปคือต้องตอบได้เลยว่าไม่หนักเลยครับมันเป็นความสุขครับ
อ่า ครับ มีคำถามถามมาว่า คนที่จะเข้าร่วมจำเป็นจะต้องเป็นสามีหรือภรรยาหรือคนในครอบครัวหรือญาติทหารหรือไม่ถึงจะเข้าสมาคมนี้ได้
เออเปิดกว้างกับประชาชนทั่วไปครับ
ครับ
ไม่เฉพาะเจาะจง เปิดกว้างครับ
ครับ
ใครที่มีความต้องการอยากจะแบ่งปันอยากช่วยเหลือสังคมเรียนเชิญครับ
จะ ครับ
ยินดีครับ
วิธีการครับวิธีการเช่นต้องสมัครเป็นสมาชิกรายปีไปก่อนแล้วก็ค่อยเป็นสมาชิกถาวรสมาชิกปีละเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยมันมีกติกายังไงบ้างครับผม
กติกาจริงๆเราเริ่มจากการ รวบรวมนักธุรกิจแรกๆมาก็คือเราจะเปิดหลักสูตรอบรมให้เขารักชาติรักแผ่นดิน รักผู้คนรักสังคม แล้วก็นำพาไปสู่เป้าหมายที่เราร่วมกัน สุดท้ายแล้วก็มันมีการ เปิดหลักสูตรอบรมอยู่ปีหนึ่งประมาณ1ครั้งอย่างน้อยหรือบางปีก็2ครั้ง
ครับ
คือคนที่จะมาเข้าอบรมจะมีการ ลงมันจะมีค่าลงทะเบียน นะครับช่วงแรกๆก็คือประมาณหลักพันตอนนี้ก็คือด้วยสถานการณ์ด้วยค่าของเงินอะไรต่างๆทำให้แปรผันไปก็อาจจะเพิ่มมาก็เป็นหลักหมื่นต้นๆ
ครับ
นะครับ
อืม
นั่นคือเป็นการค่าลงทะเบียนเข้าสู่คอร์สอบรมแห่งความ ตามวัตถุประสงค์ของเราทุกคนก็จะเป็นสมาชิกโดย
ครับ คือ คุณวิรพัฒน์หลักๆเนี่ย
อัตโนมัติ
ต้องหลักๆต้องผ่านการอบรมก่อนอย่างนี้ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
กี่วันกี่คืน
ประมาณ6วันประมาณ3อาทิตย์ครับ
หมายถึงว่าต่อเนื่องเสาร์อาทิตย์นี้ไปอบรมหรือว่าเฉพาะเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ครับผม
เสาร์อาทิตย์แล้วก็เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ วันธรรมดายังไม่ได้อบรมครับ
ครับ ครับคือ
ยังคอร์สล่าสุดนี่ก็วันเสาร์อาทิตย์ครับ
ต้องผ่านการอบรมก่อน
ถูกต้องครับ
ถูกไหมครับต้องผ่านการอบรมเพื่อให้เข้าใจหลักสูตรนี้ก่อนเพื่อให้เข้าใจพูดง่ายๆก็คือจะหลอมรวมเป็นเนื้อเดียวกันน่ะก็ต้องเข้าใจ
ถูกต้องครับ
และก็ต้องเข้าใจ
ปณิธาน
ปณิธาน เข้าใจละเข้าใจละ แล้วหลังจากนั้นผ่านการอบรมแล้วต้องมีสอบไหมครับ
ไม่มีครับ ไม่มีสอบครับ
ไม่มีสอบแต่ว่าไปทำความรู้จักกันแล้วก็ทำความรู้จักตัวเองและก็สังคมและประเทศชาติให้มากขึ้นลึกขึ้นและตัวเองจะเข้าไปช่วยอย่างไรได้บ้างนะครับผม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
หลังจากนั้นเข้าสู่การรับเป็นสมาชิกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นั่นคือเป็นการสมัครสมาชิกโดยอัตโนมัติ
ครับผมย้ำอีกทีได้ไหมครับหลักพันแต่จะกี่พันก็ว่ากันอีกทีหนึ่งไปรู้เอาหลักสูตรตอนที่สมัครอย่างนั้นหรือเปล่าครับผม
อ๋อไม่ใช่ครับ เราก็จะเปิดเผยทันทีว่า อย่างหลักสูตร อบรมนักธุรกิจรุ่นที่ 75 ที่จะจัดอบรมในวันเสาร์ที่
ครับ
23 อาทิตย์ที่ 24 มีนา แล้วก็เสาร์ที่ 30 อาทิตย์ที่ 31 มีนา แล้วก็วันที่ 6 ที่ 7 เมษายนนี้ เราก็เปิดเผยหลักสูตร แล้วก็ ค่าลงทะเบียน 14,000 บาท
ปีละกี่ครั้งที่จะเปิดนะครับ ปีละกี่
ปีละกี่ครั้ง อยู่ที่ความเหมาะสมในแต่ละสถานการณ์ แต่อย่างน้อยๆปีละ 1 ครั้ง
อย่างน้อยๆปีละ1ครั้งทราบมาว่าปีนี้ ไปเจอกันที่ฐานทัพเรือสัตหีบหรือเปล่าผมไม่แน่ใจที่ไหนครับผมปีนี้
ใช่ครับ ในเบื้องต้นวันที่ 23 24 30 31 อยู่ที่กรุงเทพครับ ที่กรมยุทธศึกษาทหารบก ถนนเทิดดำริ
ครับ
ครับ แล้วก็วันที่ 6 ที่ 7 เมษายน ไปภาคสนาม ไปที่ฐานทัพเรือที่สัตหีบจังหวัดชลบุรีครับ
ครับ คุณผู้ที่จะเข้าอบรมนั้นจะต้องถูกซ้ายหันขวาหันแบบทหารไหมครับหรือจริงๆแล้วมันไม่ใช่ขนาดนั้นมันไปนั่งถกประเด็นกันมากกว่าว่าสังคมจะช่วยเราจะแก้ปัญหาสังคมได้อย่างไรอย่างนั้นหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่มีเรื่องของการฝึกแบบทหารเลยแม้แต่น้อย
ครับ
นิดหนึ่งก็ไม่มีครับ อาจจะมีการ โดดหอสูงบ้าง อันนี้ก็จริงๆการโดดหอสูงนี้เป็นความสมัครใจด้วย ถ้าใครไม่สะดวก
ครับ
ใครไม่พร้อมก็แจ้งทางเจ้าหน้าที่ว่าไม่พร้อมไม่สะดวก
ครับ
เราก็จะอนุโลมให้
ผมขอถามนิดนึงนะครับเอาเรื่องนักธุรกิจนะครับ ท่านใดที่เป็นนักธุรกิจแล้วเกิดสนใจขึ้นมาอยากจะเข้าเป็นสมาชิกสมาคมนักธุรกิจรักษาความมั่นคงแห่งชาตินะครับ ธุรกิจนักธุรกิจสามารถที่จะช่วยชาติได้อย่างไร
นักธุรกิจสามารถช่วยชาติได้ ประชาชนก็สามารถช่วยชาติได้
ครับ
ธุรกิจก็สามารถช่วยชาติได้ คือ ทุกองคาพยพสามารถช่วยชาติได้ทุกๆภาคส่วนเท่าๆกันเหมือนกันเลย อยู่ที่ว่าคุณ มีความต้องการอยากจะแบ่งปัน อยากจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์หรือเปล่า อันนี้ในแง่ของ ภาคธุรกิจทั่วๆไปนะครับ อันนี้ไม่ได้พูดถึงของสมาคม ทุกคนสามารถทำได้ และผมก็เชื่อมั่นโดยส่วนตัวว่าทุกคนโดยพื้นฐานช่วยชาติอยู่แล้ว ในมิติของเขา ในบริบทของเขา
ครับสมาคมนี้จะเน้นอะไรเป็นพิเศษถ้าคุณเป็นนักธุรกิจและคุณเป็นนักธุรกิจที่ช่วยชาติคือโดยปกติแล้วการทำธุรกิจก็คือหวังกำไรนะครับจะกำไรมากกำไรน้อยหรือว่าจะสู้กันในสงครามการค้าก็ว่ากันไปแต่ทีนี้พอเข้ามาอยู่ในสมาคมนักธุรกิจรักษาความมั่นคงแห่งชาติมีกรอบความการทำงานหรือความซื่อตรงอย่างไรและก็จะช่วยชาติได้อย่างไรเนี่ยจะเน้นอย่างไรบ้างครับ
ใช่ครับ กรอบการทำงานมันก็มีอยู่แล้วครับเป็นเรื่องปณิธานของสมาคม วัตถุประสงค์ของสมาคม คือเราเองก็เดินไปตามเข็มทิศที่เราตั้งไว้
ครับ
อย่างเรื่องของการส่งเสริม การพัฒนาการเยียวยานะครับ การส่งเสริมก็ส่งเสริมการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับ
อืม
การพัฒนาแล้วก็พัฒนาความรู้ให้แก่ประชาชน พัฒนาความรู้องค์ความรู้ให้กับเยาวชน เพราะเยาวชนวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้านะครับ
อืม
การเยียวยาเราก็จะอาจจะไปมอบเงินให้กับประชาชนหรือว่าหน่วยงานต่างๆที่เขาขัดสน แล้วก็ตำรวจทหารที่เขาเดือดร้อน แล้วก็ประชาชนมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนเมื่อมีภัยมาเมื่อเขาเดือดร้อน อันนี้ปณิธานอันนี้วัตถุประสงค์อันนี้เราคงยังต้องดำเนินการอยู่แบบนี้ตลอดไป แล้วนักธุรกิจที่เข้ามาสิ่งที่เรานำเสนอก็คือแบบนี้แหละครับ ที่จัดอบรมจัดที่เป็นคอร์สเป็นหลักสูตรมาก็เพื่อบ่งบอกเพื่อแจ้งข่าวสารแล้วก็ทำให้เขารู้ว่าเราเป็นนักธุรกิจเราจะช่วยสังคมอะไรบ้าง ช่วยประเทศชาติด้านใดบ้าง เมื่อเรานำนักธุรกิจที่หลากหลายสาขาอาชีพพ่อค้าต่างๆมารวมอยู่ที่เดียวกัน เราก็ต้องให้แนวทางไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อที่จะได้มีพลังทรงพลังและส่งคุณค่าแก่สังคม
ครับคุณวีรพัฒน์ครับมีการกรองไหมครับว่าคุณต้องเป็นนักธุรกิจระดับใดถึงจะเชิญเข้าสมาคมถ้าคุณเป็นระดับเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอันเนี้ยเป็นนักธุรกิจเหมือนกันแต่ว่ายังไม่รับต้องขนาดไหนถึงจะรับครับและโปรไฟล์ต้องดีแบบไหนถึงจะรับ
จริงๆเราเปิดกว้างพอสมควรไม่ได้ฟิกมาก คือเพียงแค่คุณมีสัญชาติไทยโดยกำเนิดนะครับ แล้วก็มีความแข็งแรงอยู่บ้างในระดับหนึ่ง และจริงๆเรื่องใจมากกว่าครับ เรื่องจิต เรื่องหัวจิตหัวใจ ที่มีความต้องการแบ่งปัน ตัวนี้ผมว่าน่าจะเป็นแรงขับเคลื่อนได้มากกว่าเรื่องของเงินทองแล้วก็ ทรัพย์สินที่เขามีอยู่
ครับ
อันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าคนบางคนมีเขามีทรัพย์สินมาก แต่เขาอาจจะมีภารกิจมากที่จะต้องดูแลในส่วนของเขา เขาอาจจะไม่พร้อมที่จะแบ่งปันก็อันนั้นเราก็ไม่ว่ากัน แต่ถ้าคนมีน้อยหน่อย แต่เขาก็แข็งแรงในระดับหนึ่งแหละ แต่มีจิตใจที่มีความอารี มีความเอื้ออาทรมีความแบ่งอยากจะแบ่งปัน อันนี้ผมว่าน่าจะ มี น่าจะมีพลังมากกว่าที่จะทำให้องค์กรเราขับเคลื่อนได้ดีกว่า
สมมุติว่าเนี่ยอย่างผมอย่างเงี้ยสมมุตินะครับผมไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจแต่ผมเป็นสื่อมวลชนผมเป็นฟรีแลนซ์ผมเป็นมือปืนรับจ้าง
ครับ
ผมเป็น วินมอเตอร์ไซค์ผมเป็นอะไรมากมายต่างๆที่ไม่ได้เป็นนักธุรกิจผมจะเข้าสมาคมนี้ได้ไหมครับ
ก็ได้ครับ อย่างคุณหมอ จริงๆก็ โดยพื้นฐานโดยสภาพ ก็มีความแข็งแรงอยู่พอสมควรในระดับหนึ่ง อันนี้ สิ่ง position ที่มีอยู่เนี่ยมันสามารถการันตีตัวคุณหมอได้โดยอัตโนมัติ หรืออย่างพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวบางคนเขาก็
โอ้
ก๋วยเตี๋ยวเงินล้านก็มีนะครับ
<laughs> ครับผม
คือพ่อค้าเล็กพ่อค้าใหญ่สามารถเข้ามาได้ถ้าเขามีจิตใจที่งดงามและก็มีจิตใจที่แบ่งปัน ผมว่า ยินดีครับ
ครับผมเราสามารถที่จะสมาชิก มีกิจกรรมประจำปีไหมครับที่จะต้องพบกันอย่างน้อยพบปะสังสรรค์การประชุมใหญ่สามัญประชุมอะไรแบบเนี้ยคือมีวาระอย่างไรบ้าง
มีการประชุมสามัญประจำเดือนเดือนละ1ครั้ง นะครับ แล้วก็วิสามัญก็อันนั้นแล้วแต่สถานการณ์ ส่วนกิจกรรม ก็มีเนืองๆถ้ามีเหตุการณ์ที่ พิเศษ มีเหตุการณ์ที่ ไม่ปกติ เราก็สามารถ ประชุมวิสามัญแล้วก็ ทำกิจกรรมได้เลย
ครับ แสดงว่าถ้ามีเดี๋ยวก่อนนะถ้าผมนึกพยายามจะนึกกิจกรรมถ้ามีความเดือดร้อนของทหารตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ภาครัฐหรือประชาชนทั่วๆไปทางสมาคมจะ create กิจกรรมทันทีหรือว่ารวบรวมกำลังเงินกำลังทรัพย์กำลังสิ่งของแล้วก็ไปมอบให้เพื่อจะสร้างขวัญกำลังใจอย่างนั้นหรือเปล่าครับผม
ใช่ครับ
ครับกิจกรรมอื่น
เราจะซับน้ำตาได้ทันที
กิจกรรมอื่นๆแนวการศึกษาแนวส่งเสริมเห็นบอกว่ามีเรื่องของเด็กมีเรื่องของกิจกรรมอื่นๆเพื่อสังคมด้วยก็มีใช่ไหมครับผม
ใช่ครับอันนี้เนื่องจากว่า ยุคสมัยเปลี่ยนไปสถานการณ์ก็แปรเปลี่ยนฉะนั้นเรื่องของ สังคมทั่วไปแล้วก็ปัญหาของเยาวชนเรื่องของเยาวชนไม่ใช่ปัญหาเยาวชนเรื่องของเยาวชน ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องหันกลับไปดูแล้วก็ส่งเสริม ครับ
ครับ มีคำถามถามมานะครับมีคำถามถามหลังจากที่ผมปล่อยโฆษณาไปว่าในวันนี้คุณวีรพัฒน์จากสมาคมนักธุรกิจรักษาความมั่นคงแห่งชาติจะมาเป็นแขกรับเชิญถามว่ากรรมการสมาคมมีการแบ่งสรรปันส่วนหรือว่าแบ่งเปอร์เซ็นต์ไหมว่าต้องเป็น ทหารเท่านี้ เปอร์เซ็นต์ต้องเป็นประชาชนเท่านี้เปอร์เซ็นต์มีการแบ่งอย่างนี้ไหมครับ
ไม่ครับไม่แบ่งครับอยู่ที่ว่าวันนี้เราจะช่วยทหาร
ครับ
ไปช่วยตำรวจหรือช่วยประชาชน
ครับ
เราก็เต็มที่ทุกๆกิจกรรม
พูดถึงกรรมการนะครับมีการแบ่งสรรปันส่วนไหมครับว่าในสัดส่วน
อ๋อ
เท่านี้แล้วประชาชนเท่านี้แล้วตัวประธานเองจะต้องเป็นทหารเสมออะไรอย่างเงี้ยมีอย่างนี้ไหมครับ
ไม่ครับไม่ ตัวนายกสมาคมต้องเป็น นักธุรกิจ ครับ เพราะชื่อสมาคมคือนักธุรกิจเพื่อความ
ครับ อ๋อไม่ใช่ทหาร
รักษาความมั่นคงแห่งชาติ
แม้ว่าการก่อตั้ง
ครับหรือถ้าจะเป็นข้าราชการก็เป็นข้าราชการที่เกษียณอายุราชการ
ครับ
หรือทหารนอกราชข้าราชการที่ Early Retire มาแล้ว
แม้ว่าการก่อตั้งเริ่มแรกจะเริ่มโดยทหารแต่ว่า สังพลวัตเปลี่ยนไปทุกอย่างเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับทหารแล้วอย่างนี้ถูกไหมครับอาจกรรมการการที่จะ
ใช่ครับ
การมาเป็นกรรมการไม่ได้เกี่ยวกับทหารแล้วนะครับผม
ใช่ครับใช่
แต่การที่จะไปอบรมต่างๆทหารเป็นผู้ ควบคุมหลักสูตรดูแลหลักสูตรแล้วก็พาไป ให้ เราได้รู้จักความเป็นทหารหรือเปล่าอย่างนั้นหรือเปล่าครับผม
สมาคมเราเป็นคนขับเคลื่อนทุกอย่างครับ เพียงแค่เราไป ขอความอนุเคราะห์
อ่าฮะ
ขอความร่วมมือกับฝ่ายราชการฝ่ายทหาร
ครับ
ครับ
โอเคคือยิ่งได้คุยยิ่งได้สัมผัสก็ยิ่งเข้าใจมากขึ้นคือตอนแรกเนี่ยยังงงๆอยู่สมาคมไปยังไงสมาคม สอนกันระหว่าง ทหารอย่างไรบ้างนะเวลานี้เข้าใจแล้วนะครับแล้วก็เห็นว่า จริงๆไม่ทหารก็คือประชาชนคนไทยคนหนึ่งเช่นเดียวกันนักธุรกิจก็คือคนไทยคนหนึ่งเช่นเดียวกันถ้าจะจับมือด้วยกันทำอะไรด้วยกันก็น่าสนใจทีเดียวนะครับอย่างน้อยๆประเทศไทยพัฒนาแน่ๆสุดท้ายอยากจะให้คุณวีรพัฒน์ฝากหน่อยนะครับถึงการติดตามสมาคมนี้กิจกรรมของสมาคมนี้วิธีการติดต่อเชิญเลยครับผม
ครับ ก็ ขอฝาก สมาคมนักธุรกิจรักษาความมั่นคงแห่งชาตินะครับว่าเราตั้งขึ้นมาด้วยปณิธานอันแน่วแน่เพื่อช่วยเหลือและก็แบ่งปัน กับพี่น้องทหารหาญผู้กล้ารั้วของชาติ และก็ประชาชน เยาวชนของชาติ วันนี้ก็ ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้มาประชาสัมพันธ์สมาคม ก็ขอบคุณคุณหมอด้วยนะครับแล้วก็ทางเรามีเพจของสมาคมของเรา เรามี Facebook ของสมาคมนี่แหละครับชื่อนี้เลยครับ นักธุรกิจรักษาความมั่นคง แห่งชาติ สามารถติดตามได้ไปเข้าเพจเข้า Facebook ได้ ในชื่อนี้เลยครับสมาคม นักธุรกิจรักษาความมั่นคงแห่งชาติครับผม
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับและก็ผลงานล่าสุดที่ผมได้เข้าไปรู้จักก็คือมาสนับสนุนกลุ่มพลังดีให้ทำกิจกรรมเยาวชนด้วยขอขอบคุณแทนกลุ่มพลังดีด้วยนะครับวันนี้ผมและแขกรับเชิญคุณวีรพัส เทพา ประธานฝ่ายกิจกรรมสมาคมนักธุรกิจรักษาความมั่นคงแห่งชาติต้องขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ